สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ผมสิมาจัดการต้นบักมี่บักขนุนอยู่นี่ ปลูกมา 2 ปีกว่าแล้วบ่เป็นหน่วยจักเทื่อ มันสิมีสองวิธีแกล้งต้นขนุนครับผม ได้ผู้บ่าวจาก สปป.ลาวมาจัดการให้ โดยใช้ลิ่มตอกนี่เลยครับผม
ตอกเลยบ่ครับ
เออ ตอกดีๆ ตอกเข้าไปให้มันจำ
ตอกมันจำเลยบ่
เออ เข้าบ่
เลือดย้อยซะๆ นั่นแหละ เลือดย้อยซะๆ แหละ
แจ้ง
โทษเด้อ โทษเด้อ
แจ้งต้นขนุนครับผม มันบ่ติดลูกจักเทื่อ
บ่ได้ทำลายได้อนี่ได โอ้ย มันบ่จำดอกๆ
ตอกไปเรื่อย
บ่จำได้นี่ได
เออ บ่เป็นหยัง
เพราะว่ามันอันนี้ไง ที่หักคนนั้นน่ะ ไม่
มีสองวิธีครับผม มีคือ บางเทื่อก็ใช้เหล็กก็ได้ บางเทื่อก็ใช้ไม้ครับผม ผมลองเอาไม้ตอกเบิ่งก่อน
เห็นบ่ เบิดแล้ว
แต่ก็วิธีหนึ่งนี่คือต้องตัดยอดเขาครับผม เดี๋ยวเรามารอติดตามชมครับผมว่าหลังจากเฮ็ดไปแล้วสิเกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง
เนี่ย ไม่ยัง